บทละครเรื่องนี้จะขอกล่าวถึงเป้ เด็กชายที่อาศัยอยู่กับพี่สาวและแม่ที่ป่วย จนไม่สามารถทำงานเลี้ยงดูพวกเขาทั้งสองคนได้ อีกทั้งบ้านของเขายังมีฐานะที่ยากจน ซึ่งในทุกๆวันเป้กับพี่สาวจะอาสาช่วยงานต่างๆของทางโรงเรียน เพื่อแลกกับอาหารที่จะได้นำไปรับประทานที่บ้านในช่วงเวลาหลังเลิกเรียน
อ่ะข้าวเย็นของเธอสองคนครูเตรียมไว้ให้แล้วนะ ขอบใจนะที่ช่วยงาน
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่แม่ของเธอสองคนดีขึ้นหรือยัง
อาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะ พอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง
ยังไงครูก็เป็นกำลังใจให้เธอทั้งสองคนเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยนี่ก็สวยเนาะ
ใช่ใช่อันนี้ก็สวยดูสิ
ดูสิราคาไม่แพงเลย ราคาสองสามหมื่นเอง
น้ำอ้อยเราขอดูด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ๊ยไม่ได้หรอก ถ้าของเราพังขึ้นมาเป้จะมีปัญญาซ่อมให้เราใหม่ไหมล่ะ
ไปไปไปเหม็นสาบคนจน
เฮ้ยดูเป้สิยังมีปัญญามาขอเนาะ
กล้ามากเนาะ
เพราะคำพูดคำนั้น ก็ทำให้เป้อดคิดไม่ได้ว่าเพราะอะไร ทำไมเราถึงเกิดมาไม่พร้อมเหมือนคนอื่นเขา
พี่ทำไมบ้านเราต้องเกิดมาจนด้วยอ่ะ นี่ถ้าผมมีเงินนะ ผมจะพาพี่กับแม่ไปกินของอร่อย พาไปเที่ยว แล้วผมก็จะเอาเงินไปรักษาแม่ให้หาย
ทำไงได้อะคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้นี่ ไปกันเถอะแม่คงหิวข้าวแหละ
เฮ้ยตังค์ที่กู้ไปเมื่อไหร่จะคืน
เงินอะไรเหรอคะ
ก็เงินที่แม่เองยืมข้าไปไง ไหน ไหนแม่เองอยู่ไหนวะ
ยายา
ไหนวะ
หนูขอโทษค่ะ หนูจะหาเงินมาใช้แทนแม่เอง ให้ครบทั้งต้นทั้งดอกเลยค่ะ ขอโทษจริงค่ะ
เออ จะรอ ถ้าไม่ได้นะข้าจะเอาตัวเองไปแน่
แม่คะ เมื่อกี้มีคนมาทวงหนี้เราด้วย แม่ไปติดหนี้อะไรเขาหรือคะ
แม่ไปกู้หนี้เพื่อจะมารักษาตัวเองนะจ๊ะลูก แล้วก็ส่งพระเจ้าเรียนด้วยนะ
เราไม่เคยรู้เลยว่าแม่ต้องการใช้เงินขนาดนี้
ขอโทษนะลูกแม่พยายามที่สุดแล้ว
พี่เราจะช่วยแม่ยังไงดี
พี่จะขยันทำงานได้มากกว่านี้เพราะเราจะได้มีเงินมาช่วยแม่นะ
พรุ่งนี้จะสอบแล้วอ่ะเธออะพร้อมหรือยัง
พร้อมบ้าอะไรกันล่ะ เรียนก็ไม่ได้เรียนหลับก็หลับทุกคาบ
เฮ้ย นี่เป็นเด็กห้องหนึ่งนี่นา เราไปขอลอกคำตอบจากเขาดีกว่า
ใจว่าเอออย่าได้นั่นนี่
เป้ หลบไปนี้เกะกะว่ะ เป้ได้ข่าวเมื่อวานห้องเป้สอบวิชาวิทยาศาสตร์แล้วเหรอ
อืม ใช่
เราว่าจะขอลอกคำตอบจากเป้หน่อยอ่ะ
จะดีเหรอ
เป้นะเป้
ถ้าพ่อแม่เรารู้ว่าเราสอบตกพ่อแม่ต้องด่าเราตายแน่เลย
แต่ถ้าครูรู้เราต้องแย่แน่ๆเลย
นะเป้นะ
นี่ถือว่าเป็นค่าตอบแทนแล้วกัน
เป้เป้อย่ามันไม่ดี
อืม นั้นก็ได้ แต่อย่าให้ใครรู้นะ นี่คือคำตอบวิชาวิทย์
แย่แล้วสิ แต่ความผิดของเป้ไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้
เอาดีไหมวะ เอาดีไหมวะ ไม่เป็นไรหรอก ครั้งเดียวเอง
โอ้โห แอบขโมยเงินโรงเรียน จะไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ย
อ่ะ พี่
เอามันมาจากไหนอ่ะ
ก็จากที่ผมไปเก็บขวดขายนั่นไง
พี่เป้วันนี้ไปเล่นตะกร้อกันไหมผมซื้อลูกตะกร้อมาใหม่
ไป ไปสิ
ไป
เดี๋ยวก่อน เป้ พี่ถามจริงๆนะ เรานี่มาจากไหน
ก็จากที่เก็บขวดขายนั่นไง
พี่ไม่เชื่อ เก็บขวดขายมันจะได้เงินเยอะขนาดนี้ได้ไหม
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ
เป้ บอกพี่มาเดี๋ยวนี้
ยอมรับความจริงก็ได้
ไหนลองเล่าให้พี่ฟังซิ พี่ไม่ว่าอะไรหรอก
ผมแค่อยากช่วยพี่กับแม่ ผมก็เลยขโมยเงินที่โรงเรียนแล้วก็ขายข้อสอบให้กับเพื่อน
แต่คนจนก็มีศักดิ์ศรีนะเป้
ขอโทษครับพี่ พรุ่งนี้ผมจะไปสารภาพกับคุณครูและเอาเงินไปคืน
ดีแล้วเหรอเป้
ขออนุญาตครับ สวัสดีครับครู ผมมีเรื่องจะมาสารภาพครับ
นั่งก่อนสิเป้ เงินอะไรเหรอเป้
เงินนี้ผมได้มาจากเมื่อวันก่อนครับ ที่ผมแอบขโมยเงินจากการขายของที่โรงเรียนและขายข้อสอบให้กับเพื่อน
แล้วเป้ต้องการเงินไปทำอะไร
ผมแค่อยากจะเอาเงินไปช่วยพี่กับแม่ครับ
แม่เป็นอะไรเหรอคะ
แม่ป่วยครับ
การที่เป้อยากจะช่วยเหลือครอบครัวนะคะ อันนี้คุณครูเข้าใจ แต่การที่เป้ทำเนี่ย มันเป็นการทุจริตนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหม เดี๋ยวคุณครูจะคุยกับผู้ใหญ่ให้ เรื่องทุนการศึกษา แล้วคุณครูจะหารือกับเพื่อนๆนะคะ หางานพิเศษให้เป้ทำดีกว่าไหม
ครับ
อ่าโอเค ผิดไปแล้วไม่เป็นไรนะ คุณครูให้อภัย
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
หลังจากความผิดพลาดในครั้งนั้น เป้ก็มุ่งมั่นตั้งใจเรียน
สวัสดีครับคุณพยาบาล
ตั้งใจทำงานเก็บเงินส่งตัวเองเรียนจนจบ
ได้ครับ อีกสักครู่เดี๋ยวผมไปนะครับ เฮ้ย พรุ่งนี้วันครูนี่นา สวัสดีครับคุณครู ผมนิพัฒน์ กุลกาเองนะครับ คือพอดีว่าผมจะมอบทุนให้กับเด็กที่เรียนดีแต่ยากจนจำนวนห้าทุนครับ ยังไงก็รบกวนคุณครูหน่อยนะครับ ครับครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายเมื่อเราได้รับโอกาส เราก็อยากมอบโอกาสที่ดีให้กับผู้อื่นเช่นกัน แม้ว่าเราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะไม่ทำในสิ่งที่แสดงถึงการทุจริตได้
ถ้าเราสอบตกพ่อแม่เราเอาเราตายแน่ๆเลย แต่ถ้าครูรู้ครูต้อง
เป้กินข้าวยังวันนี้ ทำไมต้อง